เรื่องอาจารย์เขายังบ่ได้ว่า
มาพี่น้องมาในงานอุ่นดองอุ่นดองน้องสาว แล้วบรรยากาศเพิ่นว่ามี บางนานหลายตาพี่น้อง
ไปใส่เดียว
เตรียมงานงัวเผาได้บ่โอ้ฮะ
บอก ไปใส่ขาดีไหลน่ะคือไป
เอางานดองบ้านข้าราชการคือมันทมีเลยมันทมี
เพื่อนไผ เพื่อนปะมีไผเอา หลานเราบอก
ลานเนาะ
ลูกอีอันนะ
นี่พี่น้องแม่นๆลูก
ลูกอีนางนออีนมอีนอ
อืมอืมอืม โอ้ ทั้งฝ่ายพี่เฮ็ดหยังทั้งฝ่ายพี่น้อง ล่างคาบ่โอ้พี่น้องกันเนี่ยความอบอุ่นความสามัคคีของกำลังเริ่มสิ เอ่อจัดงานดองน้องสาวพี่น้อง นี่ แม่ครัวกันหลายหลายพี่น้อง พี่หลายคนเด้อ งัวเผาบ่นี่อบบ่ หลายคนพี่น้อง อันนี้เจล่าเด้อเสือขาวนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาบ่ทันขึ้นเครื่องน้ำเพิ่นมือ บ้านซื้อนั่น อบอุ่นดอง นี่เพิ่นว่าความสามัคคีของพี่น้องหรือว่าน้องแก้วเคยหรือว่าลูกหลานเนาะอันนี้เสียสมเด็จมาจาก บ้านขามเฒ่า <laughs> จำพรนะ โอ้พี่น้องพี่น้องอบอุ่นบ่พี่น้องความสามัคคี ไอ้น้องลูกหลานแก้วเคยเสื้อหนาหรือว่าไผ่เนาะ มีแต่ผู้แสบผู้สาวพี่น้องปุ้ย
โสดเด้อโสดโสด
นี่โสดบ่เนี่ยนี่ก็โสดพี่น้อง
โสดเบิดเลยนะ
อ่าสนใจคนใดพี่น้องโสดโสดโสดพี่น้องโสด พี่โอ้ยเป็นแถว เฮ็ดหยังกันเนี่ยเด็ดผักนี่บ่
แน่เขามาไกลแล้ว
บ่จะบ่ได้เฮือนน้อยเด้อเนาะ แน่มาแน่ไม่ถ่ายรูปบ่นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อหนึ่งสองสาม โอ้หลายคน มีแต่ผู้สาวพี่น้องเลย ยามทางด้านนี้ก็มีพ่อย่าแม่ย่าเอ้ยแม่ย่าเพิ่น มาเตรียมเฮ็ดพระควรแล้ว จัดแจงแล้วก็ เด้อในเรื่องของอีพ่ออีแม่เพิ่นสิได้เฮ็ด จัดงานดอง ให้ลูกสาวลูกสาวหล่าเพิ่นเนาะ นี่น้องของเพิ่นนี่ล่ะ อยู่อันน่ะ บ้านพักโอบิกพี่น้อง อ่าหรือว่า บ้านพักโอบิกหรือว่า อ่าบ่อนล้างรถโอบีเนาะอ่า โอบิกอันพนถาดโอ้ยายหนู จัดงานเตรียมเต็นท์เลยเนาะตั้งเต็นท์เลยพี่น้อง สามสี่เต็นท์เลยเด้ออ่า <laughs> อันนี้เป็นความสามัคคีเนาะสามัคคีอันหนึ่งแต่ยังบ่ทันมาเบิดพี่น้อง ยังแก้วเคยชนะมาแรงพี่น้องกันมาร่วมเคย อ่ามีการร่วมงัวกันสองสามตัวมาแรงจังสิพ่อกับบ่าวน้อยคือเก่าเนาะ อ่า เอาฝากติดตามพี่น้องมากก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ในช่อง YouTube บ่าวน้อย channel คือเก่าพี่น้องเนาะ อ่ะ ฮอดยามนี้
งานใหญ่งานใหญ่
งานใหญ่เนาะ ผมมันงานสร้างที่น้องงานลงงัวสิเนาะ <laughs> น้ำบ่ได้พอเพิ่นน่ะเพิ่นน้ำพี่น้องนี่ บ้านพักโอบิกพี่น้องเด้อโอบิกเด้อทางเขาทัดโพน ไผไกลไปไกลมาก็มาอ่าบริการเพิ่นได้พี่น้อง ห้องเบอร์หยังเนี่ยโอ้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ ทีนี้พี่น้องเจ้เจ้าของบ้านพักเออ <laughs> งานนี่งาน ทุกคนบางหน้าตาความสามัคคีพี่น้องเอ้า ฮอดนี่น้อยน้อยขอกล่าวคำว่าจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง สบายดี